ร้องไห้ทำไมเหรอ มัว
จากนี้พวกเราก็เป็นคู่ครองที่แท้จริงแล้วนะ พวกเรากลับกันเถอะนะ
ข้าอยากอาบน้ำก่อนนะ
ได้สิ ซิงซิง ถ้าหากว่าเจ้าไม่มีแรงแล้วก็ พวกเราพักผ่อนกันสักหน่อยเถอะนะ
เออไม่ ไม่ต้องหรอกนะ พวกเรารีบไปอาบน้ำกันก่อนเถอะ มัว ข้าก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นสักหน่อยนึงนะ
ซิงซิง ข้าช่วยอาบน้ำให้เจ้านะ
คือข้าอาบเองได้นะ เจ้าดูสิ ในแม่น้ำมีก้อนหินเยอะแยะไปหมดเลย พวกนกนะชอบหินแวววาว ข้าจะหามาให้อันนึงนะ เอ๊ะ
มีอะไรเหรอ
อืม คือว่านะ
ซิงซิง เป็นอะไรไปเหรอ
อย่าถ่วงเวลาสิ เดี๋ยวข้าจะหาของขวัญมาให้เจ้านะ
เจ้าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของข้าแล้ว
มัว ให้ข้าทำอะไรเพื่อเจ้าหน่อยเถอะนะ
พวกเราทำเยอะแล้วล่ะนะ
เอ๊ะ เสื้อของข้า
ระวังนะ
ลื่นได้อันตรายมากเลยนะ
อย่าขยับนะ ซิงซิง แค่นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น
มัว เธอจะรุนแรงมากเกินไปไหมเนี่ย คิดว่าเขาจะอ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อนซะอีก
ซิงซิง เจ้ามีความสุขหรือเปล่า
เสื้อผ้าลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ แล้วจะกลับบ้านกันยังไงล่ะ?